เราก็มาถึงชายหาดชะอำกันที่เรียบร้อยนะครับ 2 วัน 1 คืนชะอำ โรงแรมวันนี้ก็คืนละ 1,800 บาท น้ำจิ้มซีฟู้ดให้ถ้วยเท่านี้แค่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยแล้ว แล้วก็ทั้งหมด 7 อย่างเนี้ยประมาณ 2,290 บาท สวัสดีครับวันนี้พวกเรา Bagache Channel ครับกลับมาอีกแล้วสำหรับช่องนี้ช่องเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ชะอำและตอนนี้เราอยู่ที่วัดชะอำด้านหลังนะฮะชะอำซอย2นะก็เป็นวัดใหญ่มากแล้วก็มีภูเขาให้เดินตรงนู้นก็วันนี้ทริปเป็น 2 วัน 1 คืนชะอำเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหนบ้างฝนจะตกไหมหรืออะไรยังไงวันนี้ครึ้มแต่เช้าละถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะครับสำหรับใครที่ชอบทำบุญทำอะไรเงี้ยแวะมาได้ไปดูกันครับผม เราก็มาถึงชายหาดชะอำกันที่เรียบร้อยนะครับ แดดไม่ร้อนมากฟ้าเริ่มเปิดแล้ว น้ำใสดีคนเล่นน้อยนะครับ อาจจะหนีไปชลบุรีกันหมดแล้ว สักบ่าย 2บ่าย 3แล้วก็เข้าที่พักไปเช็คอินกันนะฮะมีพวกม้ามีอะไรนะเป็นไอคอนของชะอำเลยที่นี่ ตอนนี้ก็เช่าที่นั่งนั่งเล่นนะ มีอาหารขายพวกยำพวกอะไรเงี้ย ราคาก็แอบแรงนิดนึง เขาบอกว่าสั่งจากข้างนอกมากินได้ ไปซื้อมาแล้วมานั่งกินตรงนี้ได้ เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมกัน โอเค เราก็ถึงโรงแรมเรียบร้อยนะครับ เวลา 3:30 โรงแรมวันนี้ก็คือรีเจนชะอำนะครับ คืนละ 1,800 บาท โรงแรมก็อาจจะดูเก่านิดนึง แต่ก็เหมือน renovate ให้มันสวยงามมากขึ้น วิวที่เราได้ก็คือเป็นแบบวิวสวนนะครับ มีระเบียง มีที่นั่งข้างนอกเอาไว้ตากนู่นตากนี่ แต่ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ แอร์กับตู้เย็นจะดูเก่าไปนิดนึง แต่ confirm ว่าโคตรหนาว คืนนี้หนาวแน่นอนครับผม ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดู โอเค เจอกันครับ โอเค เราก็ออกมาจากห้องเป็นที่เรียบร้อย ฝนหยุดละ นี่ก็มาเดินรอบๆนะ มีทั้งที่เล่นวอลเลย์บอลแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับข้างหลังนี้ ก็เดินมาอีกนิดเดียวจะเป็นทะเลแล้วข้างหน้า ก็คือละ1,800นี่หยุดยาวด้วย คิดว่าโอเคนะ เหมาะกับราคา ก็ตรงนี้ติดกับคาเฟ่ชื่อบอนนี่นะครับ ถ้าใครเคยมา ก็อยู่ข้างๆนี่เลย ติดกับร้านอาหาร มีอาหารคั่นนิดนึง เดินทะลุไปตรงเนี้ยถึงละ ทีแรกคิดว่า วันหยุดยาวคนน่าจะเยอะอะไรเงี้ย ก็รวมๆแล้วโอเคเลย ก็ถ้าใครสนใจชะอำสำหรับคนที่แบบไม่ชอบความวุ่นวายเหมือนหัวหิน หรือไม่ชอบความวุ่นวายแบบตัวเมืองชะอำนะอันนี้ก็อยู่ระหว่างชะอำไปหัวหิน ข้อดีคือตรงนี้สามารถเดินไปคาเฟ่ได้เลย ก็เดี๋ยวตอนเย็นเราคงไปหาอะไรกินละ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันดูว่าจะไปกินอะไร บอกแต่เมื่อกี้นะยังไม่ได้ไปเลย ตอนนี้อยู่ที่สังเวียนซีฟู้ดอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากเท่าไหร่ก็อย่างแรกเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ให้ถ้วยเท่านี้ถ้วยเท่านี้ อร่อย
เผ็ดไหม
เผ็ด
ปลอม
เอาเรื่อง แค่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยแล้วเดี๋ยวรอดูอาหารกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับรีวิวหน่อย อาหารรวมๆก็โอเคนะมาเร็วด้วยเร็วแบบน่าตกใจแต่วันนี้โชคดีเพราะว่าที่ร้านบอกว่าเมื่อวานอ่ะคนเยอะมาก มาแล้วได้เลยประมาณ6 โมงอาหารรวมๆโอเคเลยกับราคาที่จ่ายก็ถือว่าคุ้มมากรอเช็คบิลว่าเท่าไหร่ทั้งหมดที่เรากินไปใครผ่านมาแถวหัวหินชะอำเลยชะอำมานิดนึงก่อนถึงโรงแรมเมื่อกี้ที่เราพักหน่อยหนึ่งชื่อครัวสังเวียนนะ search ได้ต้องเข้ามาในซอยหน่อยเพราะว่าร้านอยู่ใกล้ๆหาดนิดนึงเพื่อเป็นตัวเลือกให้ใครก็ได้โอ้โห โกงเป็นเส้นนะเหมือนจะอิ่มแต่ยังเกือบจะหลับแต่กลับไม่ได้ไปกินต่อแล้วเจอกันครับเราก็กลับมาที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับอิ่มมากสำหรับร้านสังเวียนซีฟู้ดอาหารที่เราสั่งไปก็มีประมาณ7อย่างแล้วก็ทั้งหมด7อย่างเนี้ยรวมราคาสุดท้ายประมาณ 2,290 บาทแต่ก็มีมิกเซอร์มี พวกโซดาอะไรพวกนี้นิดหน่อยเพราะมีแอลกอฮอล์นิดหน่อยใครมาก็แนะนำว่าให้เช็คราคาก่อนแล้วค่อยสั่งผิดพลาดกันเยอะเหมือนแบบสั่งแบบไม่ดูราคาเลยร้านเขาอาจจะกลัวนิดนึง แล้วก็สำหรับร้านนี้มีที่จอดรถนะครับก็บริเวณใกล้ๆร้านเลยเดินได้ไม่ไกลมากอะไรเงี้ยกำลังจะอิ่มแล้วเขาเดินเอาผลไม้แบบฝานๆมาให้เป็นแตงโมกับสับปะรดเอาไว้ล้างปากก็จบวันนี้ไปอย่างสวยงามหลังจากนี้ก็พักผ่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วก็ดูว่าจะไปไหนกันไปพักผ่อนกันดีกว่า เจอกัน สวัสดีตอนเช้าวันกลับนะครับเราเช็คเอาท์อะไรมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคงหาคาเฟ่แล้วก็อาหารเช้ากินนะครับเพราะเราไม่ได้กินอาหารเช้าที่โรงแรมนะ10 โมงกว่าละโอเคเดินทางกันดีกว่า มูฟมาอยู่คาเฟ่นะชื่อ Beyond Cafe แถวๆชายหาดชะอำเลยจากร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อไม้นำจิตเมื่อกี้มานิดนึงจริงๆแล้วก็ไปตามมาจากเพจเสือร้องไห้แหละที่ไปดูมาอะไรเงี้ยมาด้วยความบังเอิญอาหารก็สั่งประมาณนี้นะรสชาติใช้ได้สำหรับเราเราคิดว่ามีความถั่วเยอะไปหน่อยแต่พวกขนมจีนแกงไก่ข้าวแกงไก่อะไรเงี้ยโดยรวมๆแล้วอร่อยดีแต่ที่จอดรถอาจจะต้องจอดแบบข้างๆหน่อยก็ตอนนี้ข้างหลังเป็น Beyond Cafe นะร้านแบบเงียบมากสบายมากสงบมากแบบมาพักผ่อนกินกาแฟชิลๆอะไรเงี้ยได้เลย ร้านก็มีกาแฟดริปกาแฟเอสเปรสโซ่กาแฟอะไรพวกนี้ปกติเลย มีขนมครัวซองมีอะไรเงี้ย ถ้าใครสนใจก็แวะมาได้สำหรับร้านนี้นะครับ ออกจากนี่เราคงแวะซื้อของฝากอะไรนิดหน่อยแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ น่าจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องนี้อาจจะลงไม่ได้บ่อยนะ เพราะว่างานอาจจะเยอะนิดนึงออฟฟิศอะไรเงี้ยถ้าว่างถ้าได้ไปไหน หรืออะไรจะมาตัดให้ดูอีกทีนึงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย ก่อนจากกันไปกาแฟดิบดีมาก 170 กาแฟดิบโคตรดี ใครผ่านมามาลองกินนะกาแฟดิบโคตรดี โอเค